ขออนุญาตถ่ายภาพแผนกของหวานนะครับ แม่ชีกิฟนวลแย้มนะครับ แม่ชีจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ ไม่รู้เดินทางไปอุดรธานีหรือเปล่านะครับนี่ ได้ไปไหมเนี่ย ไม่ไปนะครับ นี่ประจำการที่โรงครัวนะครับ แผนกของหวานนะครับ นี่คนเดียวเท่านั้นนะครับ เอ้า หลายจะได้ก็เห็นผู้เดียวนึงแต่ละมื้อ แผนกของหวานนะครับ เพิ่งจะได้กล้วยมานะครับ พระอาจารย์พระครูไปตลาดเมื่อวานนี้นะครับนี่ ซื้อของต่างๆ มาเข้าโรงครัวนะครับ ขาดอยู่ 3,000 บาทจึงจะครบ 70,000 นะครับ เด้อ ลืมแผนกมะละกอนะครับ ไม่ได้เขียนให้พระอาจารย์พระครูนะครับ ท่านจะให้แม่ขาวแม่ชีแผนกต่างๆ นี่นะครับ ต้องการให้ซื้ออะไรบ้างก็เขียนในรายการ ท่านก็จะไปซื้อมานะครับ ให้ไวยาวัจกรของวัดไปซื้อมาช่วยกันนะครับ ลืมมะละกอนะครับ ผู้ใดใครก็ตาม ผู้ใดใครก็ตามมีมะละกอนะครับ ส่งเข้ามาที่โรงครัวด้วยนะครับ มะละกอนะครับ ขาดมะละกอตำนะครับ ลูกยาวก็ได้ ลูกสั้นก็ได้นะครับ ออกป๊อกแอกแป๊กก็ได้นะครับ ตำได้ทุกอย่างนะครับนี่ ลูกน้อยๆ ก็ได้นะครับ อร่อยไม่อร่อยก็หมดทั้งนั้นนะครับ <laughs> ยิ่งไม่มีนี่ยิ่งอร่อยนะครับ <laughs> ตำมะละกา มะละกอ มะละเกถวายพระนะ พ่อขาวนะครับ ผู้บำเพ็ญตนนะครับนี่ ช่วยงานที่โรงครัว ตื่นไปทำวัตรตั้งแต่ตี 3 นู่นนะครับนี่ แล้วก็มาช่วยงานที่โรงครัวขยันนะครับ แต่ละท่านแต่ละคน เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ